เออ เขาบอกแล้วของจริง
เฮ้ย
อืม
นี่นะครับมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับผมบอกเลยนะฮะไอ้มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกที่เขารีวิวกันใน YouTube อ่ะมันของปลอม เนี่ยของจริงนะครับโอเคทุกคนผมจะลองให้กาลินชิมนะครับนะกาลินอุกาลินเนี่ยหิวมากเลยดูตาเดี๋ยว
ง่วงไอ้สัส
ง่วงเหรอผมจะกินนะครับคำโตๆเลย คือมันเผ็ดจริงอ่ะ คือผมทำผมก็ต้องกิน
ไม่ได้กลิ่นหอมป่ะ
ต้องลอง
แล้วมาเผ็ดคุณสองอ่ะ
คนสอง
ใส่พริกกี่เม็ดอ่ะ
มันเป็นพริกผงใส่นิดเดียวพริกผงอ่ะ
เกินไป
มันเป็นพริกผงใส่นิดเดียวพริกผงอ่ะ
เหรอ
เอากินเผ็ดไม่ได้เหรอ
กินแล้วร้องไห้ เผ็ดแบบร้องไห้แน่นอน
acting
acting
เอาไปไป
เออ
เออเอาต้องลอง
ว่ามึงเอาน้ำมาล้างแล้วก็แดกเลย
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ก็ไม่เท่าไหร่
acting
เออ acting
เนื้อเท่าไหร่มึงกินแค่
acting
ดูหน้าผมถ้าผม acting ผมไม่เป็นอย่างเงี้ย
ไปพี่อลิน
เอาน้ำมาเตะแล้ว
พี่อลิน คำเนี้ย
พี่ทำเลยพี่ทำเลย
เออ
ดูไอ้น้องรัก
มึงกล้ากินเส้นใหญ่ไหมมึงห้ามกินเส้นเล็ก มึงกินปลากระป๋องไอ้เหี้ย เอาดิเวลเอาดิกาลินเอาเลย
เอาเลย
มาเสียของกัดทีละคำเดียว
กูว่าต้องเอาเส้นไปล้างก็แหละ เผ็ดจริงเผ็ดเกิน กาลินกูบอกให้
ไหวหรือเปล่า
เอาน้ำมาเผื่อเลยต้องเตรียมน้ำแล้ว ขอคำเดียวเท่านั้น
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
หันกล้องมาดูผม นี่แค่คำเดียวนะ
เขาบอกแล้วของจริง
เผ็ดกว่ามื้อวานอีกแอน เฮ้ยมึงไม่เอาขนาดนั้นดิมึงอันตราย
เมื่อวานหกป่ะ
อันนี้โหดกว่าว่า
พี่อรินรักน้องเท่าไหร่ป้อนน้องเท่านั้น
พอแล้วไอ้เหี้ยมัน
รักน้องเท่าไหร่ป้อนน้องเท่านั้นเกินเลยรักมากเกินนะ
เอาดิเบลเอาสู้ตาย
มา ดู
อย่าเพิ่งไปลุกอยู่
อยู่กับที่เอาดิ
ไม่ต้องเอาหรอกเนาะน้ำอะไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
ว่าน้ำกูกลัวมาอยู่ไหน
เฮ้ย แบบนี้ เฮ้ยมึงไม่เป็นไรจริงอ่ะ
บิวเป็นแล้วเนี่ย
น้ำกินกันแล้วไปกรอกคืนที่บ้านด้วย
กูยอมใจเลยว่าไอ้นี่มันกินเผ็ดจริง เฮ้ยมึงกินได้ไงวะ มันเผ็ดมากเลยนะแอนลองชิมดู
คุณค่าอาหารนะอย่ากินทิ้งขว้าง
อุ้ย อุ้ย
กินให้หมด
ฝรั่งบอกสอนคนไทยวะ กูไม่กิน
มันก็กินได้นะกูว่า
หรอกินได้ไงวะ
น้ำตาเริ่มไหลแล้วเนี่ยเส้นเดียวเนี่ย
ดูเบล ไหนมึงบอกว่าเป็นไร เผ็ดเกินอ่ะ มึงใส่ผมมันไม่ใช่สายเผ็ดมั้งปกติผม กูยอมใจมึงว่ามึงกินเผ็ดแต่กูเนี่ย แอนไหมเอาแอนกินดิ
เออแอร์ไม่น่ากินได้เนี่ย
เฮ้ยมันมึงว่าเผ็ดไหม
เผ็ด
มันใส่พริกกี่เม็ดอ่ะ
เผ็ดนะ โอ้โห
มันเป็นพริกอะไร
พริกไทยพริกป่น
พริกไทยพริกป่นเลยอ่ะ
แต่จริงๆพริกป่นใส่แล้วอันตรายนะ
ใส่นิดเดียวพริกป่น
ถ้าใส่มาม่าเคยกูเคยทำกินกับแอนแล้ว ให้เป็นพริกป่นอ่ะ
พริกป่นเลย
หอย ห่อเดียวแต่แบบใส่ประมาณ4 ช้อนอะพี่ ตอนกินอะมันกินได้แต่พอหยุดกินอะมันจะเผ็ดมาก เป็นอย่างนี้
ถ้าเหงื่อผมออกเยอะหมายความว่าผมโคตรเผ็ด โอ้ กระดิ่งเลย
อันเนี้ยแซ่บ
แซ่บใช่ไหม
แล้วอย่ากินเยอะ
อย่ากินเยอะเพื่อนกูบอกว่าโคตรอันตรายอันตรายไป มึงก็ดูโอ้ไม่เผ็ดตาม
ผ้าห่ม
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดดิ
ดูหน้าเขา
ถ้ากินเยอะขนาดนี้มันต้องเผ็ดแล้ว
เผ็ดแต่ก็กินได้
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยเถอะเฮ้ยมึงอย่าโอ้ฝืนไป นี่ผมไม่แนะนำให้กินอย่างนี้นะทุกคนเด็กๆก็ตามอันนี้ห้ามเลือกเลียนแบบกาลินมันเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะแต่กินเผ็ดอย่างเงี้ยอันตรายมากอันนี้ผมห้ามแล้วไม่ฟัง ผมไม่อยากให้กินเยอะนะเพื่อน
ต้องใส่อะไรเข้าไปล่ะ
ไม่กูใส่แค่พริกกับที่กูใส่ก็บอกกูแค่ใส่แค่2 อัน
มันไม่ใช่เผ็ดพริกเผ็ดพริกไม่ตายหรอก
โอ้โหเพื่อน
แต่มันอันตราย
อันตราย
อันตรายยังไงถ้ากินเผ็ดมากๆอ่ะ
เหมือนแบบ
ไตปะ
แสบท้อง
ว่ามันขึ้นหัวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็กัดกระเพาะเป็นแผลเลย
ไตฟอกหนักอ่ะ กูไม่ไหวนะเผ็ดไป
เสียดายอ่ะ
เสียดายมากเลย
โอ้ไม่เข้ากรอกไม่ได้กินน้ำมัน แต่เผ็ดจริงเขากินน้ำตากับไหล
เผ็ดเผ็ด มากินน้ำมา ไม่ไหวแล้ว โจ
คนไทยด้วยกันช่วยกันเนาะ
คนไทยด้วยกันเองก็เป็นคนไทย
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้มยำกุ้งไง
Acting
Acting ไหวไหมเนี่ย
แสบแสบคอ
ไหวไหม
ไหวไหม
อันนี้กูแสบท้องเลยตอนเนี้ย อ๋อไม่เคยบอกไว้ในโลกเนี่ยในตั้งแต่ในชีวิตกูมาเนี่ยกูไม่เคยกินเผ็ดเท่านี้มาก่อน เป็นไง
เมื่อวานเผ็ดกว่า
ร้องไห้เลยคิดดู ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำให้ดูแต่ไม่ต้องทำตามสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้ขอบคุณนะครับรักคนดูทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ
Thoughts, 'cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting it.